สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เดินลืมไป เพิ่งจะมานึกได้ พาไปดูดอกกุหลาบสวยๆ ตรงไปเลยแนน กินไอติมอีกไหม
อิ่มแล้ว ข้ามเราก็ตรงไปเลยใช่ไหม
เออไปเดินริมนี้มาร้อนก็ รถมันสึกเลี้ยวมาทางนี้อีกด้วยนะ เลย ร้อนร้อน ร้อนมากๆ วันนี้แดดดีเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปทำงานแล้ว
อากาศดีดีร้อนร้อนแบบร้อนสุดๆร้อนจนเหมือนแบบอยากเดินแก้ผ้าเลยอะพี่
เออ
<laughs>
เนี่ยยายที่เขาอยู่
รู้สึกแบบโอ๊ะ
เขาอยู่บ้าน
หายใจไม่ออก
เนี่ยเขาบอกเขาอยู่ห้องแถวเนี้ยสุดๆเขาบอกเรา
ร้อนจริง
ชวนเราไปเที่ยวห้องเลยนะ คนแก่คนชราน่ะ
อาธยาศัยดีแท้เสรี
เออ ไม่เขาตอนนั้นเราอยู่
อุ้ยเห็นแมว อยู่ตรงนู้นคาพัก
ไหน
มีแมวด้วยนะสีดำ
เดี๋ยวก็แบน รถเหยียบ ไปอยู่คาพัก รถเขาถอยไม่รู้
อันนี้เราจะเดินไปตรงไหนคะพี่
นี่ไงเดินไปเนี่ยเดี๋ยวก็ไปเจอทางเข้าบ้านเรา
โอเค
นี่ ไปริมนี้ค่ะเราวิว มันใส่
เกือบเอาหมวกนะ
ใส่กีฟใส่กีฟแล้วมันดันหมวกไว้ไง ติดกีฟบนหัว ไอ้ดอกอันนี้สวยนะเนี่ย ดอกอะไรเนาะ เห็นไหม อันนี้มันสีม่วง
ดอก
สีน้ำเงินสีม่วง
ไม่บอกไม่รู้นะเนี่ยว่ามีดอก
ฮะ
ดอกไม้ป่า
เออสวยนะ
โอเคอ่ะ
เป็นขาวหมอกๆกันนะ สระน้ำสระน้ำ ดูวิว โอ้โห ดูดิ เหมือนผักขม ถ่ายวิวฝั่งนู้น เห็นไหมเมื่อก่อนแห้ง
อืม
ตอนนี้เขียวหมดแล้ว เดี๋ยวก็มีคนมาตกปลา ตอนนี้อังกฤษกำลังร้อนนี่เดี๋ยววันพรุ่งนี้ยิ่งร้อนใหญ่เลยเท่าไหร่นั่นแอน
เกือบสามสิบอ่ะพรุ่งนี้หรือสามสิบกว่าไม่รู้นะเห็นเขาบอกอ่ะ
โอ้โห เออ
เตรียมตัวไว้เลย
อืม ร้อนดิ แต่แล้วพี่ต้องทำงาน
จ้า
เธอทำงานไหมคืนนี้
ไม่ทำอ่ะหยุด
อ๋อโชคดีไป
พักผ่อน enjoy กับแสงแดด
เออโชคดีไป
ร้อนแบบนี้น่ากระโดดน้ำนะ
อืม
อย่าไปเล่นน้ำ
แม่น้ำมา ดูเป็ด
อืม
เป็ดที่นี่นู้นตรงนู้นน่าจะเยอะตรงนี้ไม่ค่อยเยอะ
อืม
อะไรลูกปลาซิวหรืออะไรจิ๊บจิ๊บ โอ้ยลูกปลามากินอะไรไม่รู้ จุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บเลย อ่ะ ถึงแล้วกุหลาบ เนี่ยค่ะทางไปบ้านเรา
อือฮึ
จำได้ยัง
นี่ไงตรงไปไงจำได้
เออเออ
ถึงทางแยกก็ตรงไปเลยใช่ไหมล่ะ
ไป ใช่ นู่นน่ะกุหลาบกำลังสวย
มาชื่นชมดอกกุหลาบอีกแล้ว
อืมนี่นี่ พามาดูดอกกุหลาบ
ดอกกุหลาบกอนี้มาทุกปีอ่ะ
อืม กุหลาบ หนามแหลมคมแต่ว่ามันสวย ดมดมก็หอม
มาเยี่ยมชมน้องเป็ดด้วย
ดูสิดกนะ ดกนะ
อืม
สีแดงสดใส ดูสิเนี่ยทุกคน นี่ เห็นไหม เดี๋ยว ป้ารีวิว มานี่ สวยมากเลย ดก ดกมากด้วย ดูช่อนี้ดิ ช่อนี้ที่เป็นพวงเลย เห็นไหมเนี่ย นี่ สวยเปล่า เดิน มา เฮ้ยไม่มีอ่ะต้องไปซื้อ แดด เนี่ยป้าโชคดีนะหยุดเมื่อวานกับวันนี้แดดทั้งวัน เมื่อวานไปดงสตรอเบอรี่มา วันนี้ตัดหญ้าหน้าบ้านเสร็จแล้วก็ตัด กุหลาบเขาออกดอกแล้วมันหมดแล้วก็ตัดมัน ให้เขาแตกใหม่ เห็นไหม ความสวย นะ โอ้ยเนี่ยเราก็มาลากันตรงตรงนี้แหละนะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ป้าด้วยนะจ๊ะอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ บ๊ายบาย